不是，还没泰国，泰国人可以，泰国人可以啊，我不敢开。一零一它有五点五点，它的肉红王红王的。
哦，เอานี่ก็ได้
เอาเอาหนึ่งศูนย์หนึ่งไป เอาหนึ่งศูนย์หนึ่งมา 五百块，四百，两条这样的，那五百。啊，这一条。开到所有的了。一杯二十五块。都没有掺的。
啊，你贵啊！
猫山王煮，猫山王不是不是甘榜，甘榜很便宜，甘榜一条。
我地址高。
一碗。
ได้อยู่ค่ะ ช่วงช่วงนี้เป็นแรกของฤดูมูซังกิงอะค่ะ
อ๋อตอนนี้ขายกิโลเท่าไหร่พี่
อ่ามูซังกิงถ้าเบอร์ A นี่ สามร้อยห้าสิบ ลูกหล่นนะคะถ้าลูกตัด
ครับ
สี่ร้อยห้าสิบ
อืม
ค่ะ แล้วก็เบอร์ B ก็อยู่ที่ สองร้อย
อืม
แต่อ่าเบอร์ C ก็เป็นลูกเล็กๆก็จะอยู่ที่ ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
อ๋อพี่เป็นสวนของพี่เอง
อ่าเป็นสวนของตัวเองด้วยแล้วก็มาส่งด้วยค่ะ
อ๋อปลูกปลูกกี่ไร่อะพี่โอ้ยกี่ไร่
เอ่อ ไม่ไม่เยอะทีประมาณเอ่ออันนั้นก็ประมาณสองร้อยกว่าต้นมูซังกิ้งค่ะ
อ่า โอ อืม
ค่ะ
ปีนี้คาดว่าผลผลิตดีไหมพี่ปีนี้
เอ่อช่วงนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ามันชนกับมาเลเซีย
อ๋อ
ค่ะเพราะมาเลเซียกำลังออก
อ๋อของเราออกช่วยกว่ากันเลย
ค่ะแต่ ใช่ค่ะ
นี่เดือน
เดือนมิถุนาค่ะ
นะออกพร้อมกันเลยเนาะอืมอันนี้เขามาส่งกิโลเท่าไหร่พี่จากสวนเขามาส่งพี่นี้
ค่ะ มันแล้วแต่แล้วแต่ไซส์อะค่ะ
อ่าประมาณไซส์เอ
มัน ประมาณก็อยู่ที่สามร้อยถ้าเบอร์เอ
อื มแต่เราขายสี่ร้อยกว่าบาท
ค่ะสี่ร้อยประมาณสี่ร้อย
อืม อืม
ค่ะ
ก็ทำรายได้ให้วันตกวันเท่าไหร่ได้พี่
อืมแต่ถ้าช่วงแรกๆเนี่ยมันยังส่งไปนอกไม่ได้ก็ขายแบบว่าขายอันนี้ไปก่อน
อืม อ๋อคือลูกค้าหลักคือชาวมาเลเซียชอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เขาชอบเพราะอะไรพี่มูซังคิงบ้านเรา
หมูซังกิงเนื้อมันเหนียวอะค่ะมันแน่นแล้วก็มันมันเนื้อมันเนียนนะคะ
อืมแตกต่างจากบ้านเขายังไงพี่
ค่ะ บ้านเขาบ้านเขาก็โอเคอยู่นะแต่ว่าเขาจะจืดกว่าเราหน่อยแต่ว่าหนามดำอะบ้านเขาจะอร่อยกว่า
อ๋อแต่มูซังคิงบ้านเราอร่อยกว่าอ๋ออืมอืมพี่ชื่ออะไรพี่ขอทราบชื่อพี่หน่อย
ค่ะ ใช่ค่ะ เออชื่อพิมพ์ค่ะ
ชื่อนามสกุลอะไรครับพี่ ชื่อจริง
อ่า เอาชื่อจริงใช่ไหมฮะชื่อกัทมนค่ะ
นามสกุลอะไรครับ
สีกิมค่ะ
อืมอายุเท่าไหร่แล้วพี่เนี่ย
อายุสี่สิบเก้าปีค่ะ
อืมนี่บ้านเลขที่อะไรพี่ตรงนี้
อ่าเป็นชื่อร้านแฟใส
แฟใสนะจำหน่าย
ค่ะบ้านเลขที่ห้าสิบเก้าทับสี่
อืม ครับ
อยู่บอมร้อน
ครับ ครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ